Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 199 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่องนะคะ วันนี้นะคะทางช่องได้จัดโปรถูกให้กับทุกๆท่านอีกแล้วนะคะ โปรในวันนี้ก็คือ 200 ทุกองค์พร้อมส่งฟรี EMS นะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์นะคะ พร้อมส่งให้ทุกท่านฟรีนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆพระเก่าพระใหม่มาฝากกับทุกท่านมากมายเลยค่ะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนรีบโทรรีบทักเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลอเนื้อทองเหลืองกะไหล่ทอง สภาพดี น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะคะกับสภาพดีๆนะคะ ส่วนมากก็จะเจอแต่ที่ใช้นะคะ เดิมๆนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างนะคะ สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดีวัดแจ้งพรหมนคร จังหวัดสิงห์บุรี ปี 2508 เนื้อทองเหลืองกระไหล่ทอง เหรียญสวยเหรียญเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ปี 08 ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อดีวัดแจ้งนะคะ ปี 08 สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ จังหวัดศรีสะเกษหลังเรียบมีรอยจานอักขระยันต์เนื้อทองแดง สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ผิวสวยนะคะเดิมๆค่ะ ด้านหลังก็จะจานอักขระยันต์นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเมตตาหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องจังหวัดเชียงใหม่ปี 2517 เนื้อทองแดงตอกโค้ด เหรียญสวยเหรียญเดิมค่ะตอกโค้ดด้านหน้า ผิวสวยนะคะเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สิมสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยหลังพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ปี 2515 เนื้อทองแดง สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2536 เนื้อทองแดงรมดำ ก็สภาพใช้มาเล็กน้อยนะคะแต่เหรียญยังสวยนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2517 เนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดบริเวณด้านหน้านะคะก็จะมีรอยจานอักขระบริเวณข้างๆนะคะ เห็นไหมคะ สภาพเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 2529 เนื้อทองแดงรมดำ สภาพดีค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังสมเด็จโตออกวัดลาหุนจังหวัดสิงห์บุรีหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปลุกเสก สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะออกวัดลาหุนสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีปี 2504 เนื้อทองแดงรมดำ สภาพดีน่าใช้น่าเก็บค่ะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออีนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดในหลวงร.9 วัดบวรนิเวศกรุงเทพปี 2508 เนื้อทองแดงวันนี้ก็มาด้วยกัน2เหรียญนะคะ ถือว่ายังสภาพดีนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญทรงผนวดในหลวงร.9 นะคะก็จะอยู่ที่เหรียญละ200ค่ะจะรับเดี่ยวรับคู่ก็ได้นะคะเหรียญสภาพดีทั้งคู่ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นลูกเสือชาวบ้านปี 2526 วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่เนื้อทองแดงต่อโค้ด เหรียญสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้น่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะราคาเบาค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงพ่อทองวัดสำเภาเชยรุ่นเสาห้าปี 2553 เนื้อทองแดง สภาพสวยนะคะเหรียญเดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ผิวสวยมากค่ะผิวเป็นลุ้งเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะกับเหรียญสวยๆราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเดิมๆสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหนบกระไหลทองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีแหนบสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ น่าเก็บน่าสะสม ค่ะสำหรับแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือจังหวัดศรีสะเกษ เก่ามากน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อมุมนะคะเดิมๆสวยๆบานนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายเก่าไม่ทราบที่สภาพดีเก่ามากน่าเก็บน่าสะสมนะคะถ้าท่านใดทราบที่นะคะก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะ เก็บได้ไม่หนักเลยนะคะ เก่าจริงๆนะคะเลี่ยมมือเก่ากึกเลยค่ะค่ะสำหรับรูปถ่ายนะคะเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกรุงเทพ สภาพสวยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อสดนะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงลงสีหลวงปู่อินวัดบางพังจังหวัดนนทบุรี ให้สีสันได้สวยงามนะคะ น่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆ ค่ะสำหรับพระปิดตานะคะเนื้อผงหลวงปู่อินวัดบางพังนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อบุญเหลือวัดจำปาทองจังหวัดสิงห์บุรี เนื้อเงินนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ส่วนมากเนื้อเงินก็จะสร้างน้อยนะคะถ้าเจอก็อดเก็บไม่ได้นะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อเนื้อเงินนะคะเดิมๆสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่นซื้อที่ดินปี 2534 เลี่ยมกรอบทองไมคอน สวยเดิมนะคะวันนี้จัดมาถึง2องค์นะคะเลี่ยมทองไมคอนทั้งคู่นะคะก็จะเป็นกระไหล่ทองกระไหล่เงินสภาพสวยเดิมๆค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะด้านหลังก็สวยนะคะสวยเดิมนะคะเหรียญสวยกรอบทองไมคอนก็สวยนะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆค่ะถ้าท่านใดรับไปนะคะก็สามารถนำไปขึ้นคอนำไปใช้ได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญนะคะหลวงพ่อสดสวยๆเลี่ยมกรอบทองไมคอนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ องค์ละ200ค่ะถ้า2องค์ก็400นะคะท่านใดจะรับ1หรือรับทั้งคู่ก็ได้นะคะสวยเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนเนื้อทองผสมหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ เก่ามากนะคะถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมเก่าๆของเดิมๆก็จัดไปเลยนะคะ องค์นี้เก่านะคะสำหรับแหวน แต่เสียดายไม่ทราบที่นะคะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับแหวนเนื้อทองผสมหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนใบพุทราเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง เป็นเนื้อสนิมแดงนะคะเก่ามากนะคะสำหรับองค์นี้ ชอบอนุรักษ์ชอบเก็บชอบสะสมก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับพระขุนแผนใบพุทรานะคะเนื้อสนิมแดงองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์อกคุดเศียรบาทหลวงปู่นาควัดระฆังปลุกเสกปี 2495 เดิมๆนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ สมเด็จเก่าๆนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์อกคุดเสียนบาทนะคะ เดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จเนื้อผงหลังพัดยศปี 2513 หลวงปู่เทียนวัดเสด็จจังหวัดปทุมธานี น่าใช้น่าเก็บนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังพัดยศนะคะ ก็จะฝังตะกรุดใต้ฐานนะคะ ค่ะสำหรับสมเด็จนะคะหลวงปู่เทียนนะคะเดิมๆเก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเขี้ยวเสือเก่าไม่ทราบเนื้อไม่ทราบที่นะคะสภาพใช้ เดิมๆนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ เจ้าของเดิมใช้มานะคะ ผ่านการใช้งานมาไม่มากไม่มายนะคะเล็กน้อยนะคะถือว่ายังสวยยังเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเขี้ยวเสือเก่านะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบเนื้อองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์เนื้อผงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี 2515 จังหวัดพิจิตร ก็จะสภาพเดิมๆนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เก่ามากค่ะ เห็นไหมคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะพระเจ้าห้าพระองค์เนื้อผงองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบามากนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่าเลี่ยมกรอบทองไมคอนสภาพสวย สวยเดิมนะคะพระเก่ามากนะคะ เป็นพระปิดตานะคะเลี่ยมกรอบทองไมคอนนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะถือว่าสวยอยู่ค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาเลี่ยมกรอบทองไมคอนนะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานหลวงพ่อเปื้องวัดบางคลานสร้างปี 2528 กล่องเดิมสภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อเงินนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบามากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบโพเนื้อนวะโลหะรุ่นแรกปี 2538 หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมพระเดิมๆเลยนะคะอยู่ในกล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะผิวสวยค่ะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญใบโพเนื้อนวะโลหะรุ่นแรกนะคะหลวงพ่อเปิ่นสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงอนุสรณ์
122 ปี
วัดระฆังปี 2537 กล่องเดิมสภาพสวย น่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีตาระฆังปั๊มนะคะสวยเดิมค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะพร้อมกล่องเดิมๆ ค่ะสำหรับพระสมเด็จอนุสรณ์
122 ปี
วัดระฆังปี 2537 กล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อชินเก่าไม่ทราบที่ น่าเก็บน่าสะสมนะคะเก่ามากๆค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระปิดตานะคะเนื้อชินเก่าไม่ทราบที่เดิมๆสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นปลัดขิกเนื้อประหลอดตัวเล็กหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับปลัดขิกเนื้อประหลอดนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตหลังหลวงพ่อสดวัดปากน้ำใส่ตลับพร้อมสายสร้อยสแตนเลสพร้อมใช้ น่าเก็บน่าสะสมนะคะแต่วันนี้ไม่ได้มาชิ้นเดียวนะคะเรามา2ชิ้นค่ะ ค่ะ มาด้วยกันถึง2ชิ้นนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จโต ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อสดนะคะ สวยทั้งคู่นะคะ พร้อมคล้องพร้อมห้อยคอทั้งคู่ทั้งสององค์นะคะ เพราะเลี่ยมสแตนเลสพร้อมสร้อยมาอย่างดีเลยค่ะ สวยเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตหลังหลวงพ่อสดวัดปากน้ำสวยๆเดิมๆพร้อมสร้อยพร้อมตลับสแตนเลสองค์นี้ก็จะอยู่ที่องค์ละ200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ ถ้าท่านใดรับคู่ก็จะอยู่ที่400ค่ะ จะรับเดี่ยวหรือรับคู่ได้หมดนะคะ พระสวยเดิมทั้งคู่ค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนอย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ